สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ถนอมรักอย่างไรเมื่อมีระยะทางเป็นอุปสรรค บอกว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน เมื่อทุกคนมีความรักก็ย่อมอยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลา อยากดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ต้องการกำลังใจและพลังมหาศาลจากคนรัก เพื่อเผชิญกับสิ่งต่างๆในวันต่อไป แต่ก็มีคู่รักอีกหลายคู่ที่ต้องพบเจออุปสรรคระยะทาง มาทำให้คุณและคนรักต้องไกลกัน แน่นอนว่าระยะทางทำให้เกิดความรู้สึก กลัวความรู้สึกหวั่นไหว ระยะทางทำให้คู่รักหลายคู่ต้องเลิกลากันมากมาย วันนี้ทางเราจึงมีวิธีถนอมความรักให้หวานชื่น แม้จะมีอุปสรรคเป็นระยะทางเพียงใดก็ตาม มาฝากผู้มีความรักทุกคนนะคะ เขาบอกว่า 1. ถนอมความรักด้วยการบอกรัก การบอกรักอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณและคนรักเกิดความรู้สึกชื่นใจ เชื่อใจและถนอมน้ำใจอีกฝ่าย การบอกรักกันเป็นการย้ำความสัมพันธ์ที่หวานชื่นของคุณและเขาว่าเรายังรักเธอเสมอนะ ดังนั้นอย่าอายที่จะบอกรักคนรักของคุณก่อนที่จะมีใครอื่นมาบอกแทน นะคะ 2. บอกคิดถึงให้ชื่นใจ เมื่อความรักของคุณมีระยะทางมาเป็นอุปสรรค และมีโอกาสพบหน้าคนที่คุณรักไม่ บ่อยนัก คำว่าคิดถึง ก็เป็นคำที่ทำให้อีกฝ่ายชื่นใจและมั่นใจว่ามีคุณที่คอยคิดถึงและรอเขาอยู่เสมอ ฉะนั้นคำว่าคิดถึงจึงช่วยกระชับระยะทางให้ใกล้ขึ้นได้มากที่สุด เลยทีเดียวนะคะ 3. กำลังใจคือสิ่งสำคัญ เมื่อคุณและคนรักต้องอยู่ไกลกัน โอกาสในการดูแลกันก็น้อยลง หากอีกฝ่ายเกิดความรู้สึกเหงา ท้อแท้ หรือเจอปัญหาใดๆ คุณต้องไม่ลืมที่จะให้กำลังใจคนรักของคุณอย่างอบอุ่น อย่าปล่อยให้คนรักของคุณเกิดความรู้สึกว่าเขาต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเพียงลำพัง 4. พร้อม รับฟังเสมอ ไม่ว่าคนรักของคุณจะมีปัญหาเล็กน้อยไปจน ใหญ่โตเพียงใด คุณควรพร้อมรับฟังอยู่เสมอ เพราะการที่คุณพร้อมรับฟังปัญหาของอีกฝ่าย จะทำให้คุณมีตัวตนและเป็นคนแรกๆที่เขาคิดถึง ไม่ว่าระยะทางจะไกลเพียงใด แต่คุณจะยังเป็นคนที่มีตัวตน ในใจของคนรักเสมอ 5. หาเวลาพบ หน้ากันบ้าง หากมีวันหยุดยาวหรือโอกาสพิเศษ เช่นวันครบรอบ คุณควรหาเวลามาพบหน้ากันบ้าง ไม่ว่าคุณจะทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเพียงใด การได้พบหน้าคนรักถือเป็นการเติมพลังที่ดี และแม้ว่าจะได้พบหน้ากันในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ช่วยยืดความสัมพันธ์ รักอันดีของคุณให้นานขึ้นได้อย่างแน่นอน นะคะ เพียงคุณนำ5ข้อ หรือ5วิธีนี้ไปใช้ ไม่ว่าระยะทางไกลแค่ไหนก็ไม่เป็นอุปสรรค แต่สิ่งหนึ่งที่คุณและคนรักต้องมี หากไม่ อยากจบความสัมพันธ์ก็คือความซื่อสัตย์ทั้งตนเองและคนรักนะคะ อันเนี้ยจินเชื่อว่ามันสำคัญนะคะ ความซื่อสัตย์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าเราจะต้องซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ เพราะว่า จินเชื่อว่าถ้าคนเราเนี่ยนะคะ เรายังไม่มีความซื่อสัตย์ในตัวเองเลยนะคะ เราจะให้ใครมาซื่อสัตย์กับเราได้นะคะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนนะคะ ต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองก่อนนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้จินก็นำมาเสนอแต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่สดชื่นและแจ่มใสเสมอ โอเคนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ